ห้องสภากาแฟนะครับ เป็นห้องตอนเช้า ที่เราเข้ามาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทุกเช้าแปดโมงเช้า
สวัสดี
มาแนะนำตัวเองครับ เชิญครับ เชิญครับ เชิญน้องอุ้มครับ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี โค้ชพี่โอ แล้วก็สวัสดีพี่สนอง ก็ สวัสดีโค้ชแพตตี้ อ่า ก็เรารู้จักกันที่แคมป์พัทยานะคะ เคยติดตามโค้ชแพตตี้ใน Facebook ก็เพิ่งจะเข้ามาเรียนรู้ในห้องนี้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณห้องนี้มากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสได้เข้ามาฟังในห้องนี้ด้วย คืออย่างที่บอกว่า เราอยากรับบรรยากาศของการ ทำงานบรรยากาศของเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ ในทุกๆบรรยากาศ ก็เลยขอโอกาสเข้ามาเรียนรู้ในห้องนี้ อ่าเมื่อสักครู่นี้พอดีมีทีมงานอ่ะถามอุ้มมานะคะว่า เดี๋ยวอุ้มจะมาแบ่งปันให้ข้อหนึ่งพอดีอุ้มพิมพ์ตอบเขากลับไป ก็เลยอยากจะแบ่งปันในแนวคิดของอุ้มนะคะ ทีมงานถามอุ้มมานะคะว่า ตัวเขาเองอ่ะเขามีองค์กรแล้วแต่ ยังไม่มีองค์กรที่มีการซื้อซ้ำ เขาถามอุ้มมาว่า เขาจำเป็นที่จะต้องซื้อซ้ำไหมซึ่ง ตัวเขาเองเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ แบบนี้ เขารู้ดีอยู่แล้วแต่ในมุมของคำถามก็คือมันเป็นการลักษณะที่ว่า ในเมื่อวันที่องค์กรของตัวเขาเองยังไม่ได้เกิดรายได้ ยังไม่ได้เกิด อองค์กรลงไปหลายชั้น ทำให้เขายังไม่มีรายได้แต่เขา ก็เลยสร้างคำถามกับตัวเองก็เลยมาถามกับผู้นำขึ้นมา อุ้มก็เลยตอบ เขาไปว่า เดี๋ยวอุ้มจะ อ่านตรงที่อุ้มตอบเขาไปให้ฟังนะคะก็คือ ในตัวเราอะค่ะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจของการสร้างผู้นำนะคะผู้นำอะ คือผู้ที่เราดูแลผู้ผู้ที่ดูแลสมาชิกผู้ สำหรับคนที่เราแนะนำมา ทีนี้ งานเครือข่ายเนี่ยมันเป็นงานที่เราโฟกัสที่ตัวเราเอง โฟกัสที่ความสำเร็จมันเริ่มต้นจากตัวเราเริ่มต้นที่ตัวเองงานพื้นฐานแรกคือจิตสำนึกของการซื้อสินค้า ในวงเล็บเนาะที่อุ้มเขียนไปคือที่ตัวเองไปแนะนำให้คนอื่นซื้อ ก็คือคือจิตสำนึกของการซื้อสินค้าซ้ำทุกเดือนโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องไปหวังผลประโยชน์ว่าเราจะได้รับค่าแนะนำ จากคนด้านล่างหรือไม่ แล้วอุ้มก็ดอกจันให้เขาว่าเนื่องจากสิ่งนี้เป็นจุดความสำเร็จแรกที่ตัวเราอ่ะต้องเริ่มต้น หากเราไม่เริ่มต้นเป็นแบบอย่างให้ตัวเรา เราจะไม่สามารถเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นได้เลย เพราะสิ่งนี้คือคุณสมบัติของผู้นำ แล้วก็บอกเขาไปอีกว่า ถ้าเราหากหากเราเปรียบกับธรรมะหรือธรรมชาติเนี่ยนะคะ ถ้าเราอยากให้คนอื่นปฏิบัติแบบใดกับเรา ตัวเราต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นแบบนั้น คือตัวเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อน เนี่ยค่ะ ที่อุ้มพิมพ์ตอบกลับไป เขาถามมาส่วนตัวนะคะ แต่อุ้มตอบกลับไปในกลุ่มใช้คำพูดรวมๆ ไม่ได้เจาะจงว่าใครเป็นคนถาม ก็คือเราอยากให้ภาพของการทำงานการสร้างผู้นำในธุรกิจนี้เนี่ย ให้ทุกๆคนเห็นนะคะว่าจุดความสำเร็จเริ่มต้นมันเริ่มที่ตัวเราประมาณนั้น ก็เลยพอดีพอดีกำลังนั่งพิมพ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ขออนุญาตแนะนำตัวด้วย ด้วยตรงนี้เลยละกัน ก็ขอบพระคุณนะคะ ก็ขอแชร์แบ่งปันเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่แนะนำมาให้อยู่ห้องนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โอ
ขอบคุณครับน้องอุ้ม เป็นคำพูดที่ดีมากๆนะครับ ทุกคนเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ